สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆของชาวราศีกรกฎประจำเดือนมิถุนายน พศสองห้าหกสี่กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคม ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะของชาวราศีกรกฎในเดือนมิถุนายนจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะเดือนแห่งความโชคดี การงานการเงินรายรับรายได้ มีความสุข มีความก้าวหน้า ประสบผลสำเร็จค่ะ มาเริ่มกันที่การงานกันนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนของการทำการทำงานนั่นนะคะ มีความเหน็ดเหนื่อย ต้องแบกรับหน้าที่การงานนะคะ มีอะไรต้องทำหลากหลายอย่างอยู่นะคะ ช่วงปลายๆเดือนจะเป็นเดือนที่ต้องรับผิดชอบอยู่เยอะแยะก็ตามนะคะ แต่คุณก็จัดการและแก้ไขแบ่งสรรปันส่วนบริหารเวลาได้เป็นอย่างดีทีเดียวเลยค่ะ อะไรก็ตามที่คุณเคยทำก่อนหน้านี้นะคะ ที่ยังไม่ลงตัวหรือยืดเวลาอยู่นะคะ ในช่วงจังหวะที่ผ่านมาไม่เข้าร่องเข้ารอยมามากนะคะ การงานมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จได้ดีขึ้นนะคะ การติดต่อการเจรจาการค้าขายดีลงานอะไรก็ตามนะคะ ล้วนแต่จะประสบผลสำเร็จในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ เดือนนี้มีแรงกายแรงใจมากขึ้นนะคะ มีความกระปี้กระเป๋ามากขึ้น อยากจะทำการทำงานนะคะ มีความสุขมากกว่าช่วงที่ผ่านมาแน่นอนค่ะ มิถุนายนนี้นะคะ จะเป็นเดือนที่มีความโชคดีค่ะ ในเรื่องของการของงานรายรับรายได้นะคะเป็นช่วงดีเลยทีเดียวนะคะ การงานเกิดความสำเร็จได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เอาเป็นว่าเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่มีความสำเร็จค่ะ สิ่งที่เคยเพียรพยายามทำมาตั้งแต่เดือนที่ผ่านมานี้นะคะ ที่เคยที่ยังไม่ไม่เคยทำสำเร็จมาก่อนนะคะ แต่เดือนนี้จะมีความภาคเพียรทำจนประสบผลสำเร็จในเดือนนี้เลยนะคะ ชาวกรกฎมีความสุขกับการทำงานของตัวเองมากขึ้นค่ะ ใจก็จดจ่ออยู่กับการทำงานมากขึ้นค่ะ อาจจะมีเป้าหมายในชีวิตที่ตั้งเอาไว้แล้วนะคะ บางสิ่งบางอย่างชัดเจนมากขึ้นค่ะ ไม่ได้วุ่นวายกับหลายสิ่งหลายเรื่องหลายราวเหมือนช่วงที่ผ่านมานะคะ ก่อนหน้านี้เคยปรับเปลี่ยนแก้ไขมาก็เยอะพอสมควรก่อนจะลงล็อกเข้าที่เข้าทางในการทำงานนะคะ งานเดือนนี้ปรับตัวได้แล้วนะคะ ค้นหาค้นเจอสิ่งที่จะทำได้แล้ว ทำในสิ่งที่ตัวเองรักทำในสิ่งที่อยากจะทำค่ะ มีมิตรภาพที่ดีในที่ทำงานก็สบายใจแล้วล่ะค่ะ ชาวกรกฎหลายคนอาจจะกลับมาทำงานที่บ้านนะคะ เอาบ้านเป็นออฟฟิศค่ะ งานลักษณะออนไลน์ ใช้ระบบออนไลน์เข้ามาในช่วย ช่วยในการทำงานด้วยค่ะ พอมีรายได้ไหลเข้ามาเยอะอยู่นะคะ ชาวกรกฎเป็นคนเก่งค่ะ ขยันนะคะ ฉะนั้นนะคะ หลายคนที่เอางานกลับมาทำที่บ้าน ปรับเปลี่ยนบ้านมาเป็นที่ทำงานก็พอทำรายได้ได้ดีอยู่ค่ะ ขนาดอยู่บ้านก็ยังมีเงินไหลเข้ามาจนเป็นที่อิจฉานั่นเลยนะคะ บอกไว้ก่อนเลยค่ะ อาจจะมีความวุ่นวายจุกจิกในเรื่องของผู้คนอยู่บ้างนะคะ คือมีทั้งมิตรที่ดีและเป็นมีทั้งพวกขี้อิจฉาก็ด้วยเช่นกันนะคะ คนคอยใส่ร้ายคอยกลั่นแกล้งไม่ใช่เป็นเรื่องที่ร้ายแรงแต่ก็ให้ระวังและปรับใช้นะคะ ช่วงนี้จะมีปัญหากับหัวหน้าเจ้านายเข้ามาวุ่นวายนะคะ เข้ามาก้าวก่ายงานของคุณนั่นแหละค่ะ หน้าที่ของคุณมากเสียจนเกินไปนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะแนะนำคือปากอย่าไวใจอย่าเร็วนะคะ หงุดหงิดหุนหันพลันแล่นวีนแตกกันได้แบบง่ายๆค่ะ สาเหตุมาจากอีกฝั่งหนึ่งนั่นแหละค่ะ เขาจะมากวนประสาทพูดยุยงให้เกิดอารมณ์ได้ก็ประคับประคองอารมณ์ของตัวเองให้ดีๆนะคะ ไม่เช่นนั้นจะมีปากเสียงกันได้แบบง่ายๆเลยล่ะค่ะ มีเกณฑ์นะคะ ระมัดระวังให้ดีโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นั่นแหละค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ดูดูแล้วนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครก็ตามที่มีอำนาจมากกว่าคุณ เขาเหล่านั้นเขาจะมาจู้จี้จุจ้ำจี้จ้ำไชคุณ ก้าวก่ายงานของคุณมากจนเกินไป ก็เพราะว่าเขาหวังดีกับคุณนั่นแหละค่ะ เขาไม่ได้มาร้ายนะคะ เขามาช่วยค่ะ เขาอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณทำหรืองานที่คุณทำนั่นแหละค่ะ คิดยังไงทำยังไง ก็เขาเป็นห่วงคุณนั่นแหละค่ะ พยายามเงียบไว้นะคะ หรือมองไม่เห็นนะคะ อย่าไปอธิบายต่อความยาวสาวความยืดจะดีกว่าค่ะ อธิบายไปก็ไม่เข้าใจหรอกค่ะ นิ่งเงียบนะคะ คุมจิตคุมใจตัวเองให้ดีนะคะ ทำหน้าที่ของตัวเองไปค่ะ ดูแลงานของตัวเองให้ดีนะคะแสดงให้เขาเห็นคุณค่าของตัวคุณว่ามีศักยภาพแค่ไหนต่อการทำงานนะคะ ระวังคนเจ้าเนื้อค่ะ อวบไม่อ้วนนะคะ ผิวขาวค่ะ เขาพูดจาไม่ดีกับคุณ เขาคาดหวังผลประโยชน์อะไรกับคุณสักอย่างละค่ะ แล้วเขาไม่ได้สมหวัง ก็เลยพูดเสียดสีเสียดแทงอยู่แบบนั้นละค่ะ บางคนก็ไม่มากมาย ก็ทำงานร่วมกันได้ต่อไปอยู่ บางคนก็มากหน่อยค่ะ อึดอัดอยู่ด้วยกันยากนะคะ อยากออกจากกันไปนั่นแหละค่ะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาของแต่ละบุคคลไปนะคะ คนที่ทำงานอยู่ที่บ้านธุรกิจส่วนตัว อยู่กับคนในครอบครัวก็ไม่วายที่จะมีเรื่องนะคะ วุ่นวายเรื่องของคนนี่แหละค่ะ มีปากเสียงทะเลาะกับคนในบ้าน คนใกล้ตัวข้างๆบ้านด้วยนะคะ ระวังด้วยค่ะ ต้องระวังความอ่อนไหวของตัวเองนะคะ เดือนนี้หลากหลายอารมณ์มากค่ะ งานดีมาก ตัดปัญหาเล็กๆน้อยๆ มองข้ามกฎเกณฑ์ต่างๆที่พอจะมองข้ามไปได้นะคะ อย่าไปคิดมากค่ะ ไปโฟกัสกับงานที่ตัวเองทำอยู่จะดีมากกว่าค่ะ อย่าไปสนใจเรื่องของคนอื่นนะคะ เขาจะพาปัญหาเข้ามาให้เสียมากกว่าค่ะ มาแยกย่อยออกไปอีกนะคะ หนึ่งถึงห้า มิถุนายนนะคะ เป็นช่วงที่ไม่ค่อยดีมากนักสักเท่าไหร่ค่ะ จะทำอะไรก็ขอให้ระมัดระวังนะคะ ทำอะไรก็ไม่สู้ดีสักเท่าไหร่นะคะ วันที่ หกถึงสิบ มิถุนายนจะเริ่มขยับตัวดีขึ้นมานิดนึงแล้วล่ะค่ะ จะเริ่มลงหลักปักฐานเข้าที่เข้าทางแล้ว จะเริ่มมีโชคมีลาภนะคะ มาในรูปแบบของการของงานนะคะ ช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด จะมีความรู้สึกเหนื่อยสักนิดนึงนะคะ กับงานเยอะค่ะ และยากอยู่นะคะ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ มิถุนายนนะคะ ระมัดระวังปัญหาจุกจิกใจ มีปากเสียงกับคนใกล้ตัวคนในบ้านนะคะ กับคู่ครองสามีภรรยาก็ด้วยนะคะ งานเงินไปได้ดีอยู่นะคะ สิบห้าถึงสิบเก้า มิถุนายนนะคะ ช่วงนี้ถือว่าไปได้ดีเลยล่ะค่ะ งานเงินดีมากๆนะคะ ทำอะไรก็จะสำเร็จตามคาดหวังไว้ค่ะ ยี่สิบ มิถุนายนจนถึงสิ้นเดือนนะคะ อะไรหลายๆอย่างจะผ่อนคลายลงตัวทั้งหมดแล้วค่ะ ชีวิตจะมีความสุขกับการทำงานมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ ช่วงนี้ระวังแค่เรื่องของความรักค่ะ ประคับประคองไปให้ดีๆนะคะ มาต่อที่การเงินกันค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายรับรายได้ก็ค่อนข้างจะดีค่ะ มีเงินไหลเข้ามาตลอดทั้งเดือนนั่นแหละค่ะ พวกงานที่ทำอยู่ธุรกิจที่ลงทุนลงแรงไปนั่นแหละค่ะ ทุกๆอย่างยังคงสร้างผลกำไรผลประโยชน์ รายรับรายได้ตอบกลับมาได้ดีอยู่ค่ะ โดยเฉพาะปักแรกของเดือนจะมีโชคลาภเงินที่คาดไม่ถึงนะคะ มาจากงานด้านสีเทาๆค่ะ การลงทุนแบบเสี่ยงๆ แต่ว่าทำผลกำไรรายรับรายได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ รวมไปด้วยงานประกันค่ะ งานด้านสุขภาพชีวิต รวมไปถึงงานด้านทางไกลนะคะ งานต่างประเทศด้วยนะคะ งานที่มีการแข่งขันต่างๆ ได้รับผลประโยชน์อย่างที่คาดไม่ถึงเลยเช่นกันนะคะ รายรับรายได้ผลประโยชน์งามอยู่นะคะ ปักหลังเดือนนะคะ ให้ระมัดระวังค่าใช้จ่ายกันสักนิดนึงนะคะ ในส่วนของรายรับรายได้ยังคงมีเข้ามาอยู่ค่ะ เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ มาจากงานเสี่ยงๆนะคะ งานดิ้นรน งานฉกฉวยโอกาสนั่นแหละค่ะ พูดยากนะคะ ชาวกรกฎจะต้องดูแลคนอื่นๆค่ะ เป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ รายรับรายได้ดี รายจ่ายก็มากเช่นกันนะคะ รายรับเข้ามาแล้วก็จ่ายออกไปค่ะ กระเป๋าตังค์หรือทางด่วนนะคะ รายจ่ายไปกับคนในครอบครัวค่ะ จ่ายไปกับหนี้สินต่างๆเต็มไปหมดค่ะ เงินเข้าดีแล้วก็ออกดีเช่นกันนะคะ ใครที่มีปัญหาติดๆขัดๆช่วงกลางๆเดือน ปลายเดือนจะคลี่คลายไปได้แล้วล่ะค่ะ มาต่อกันที่ความรักกันค่ะ คนมีคู่มีแฟนแล้วนะคะ ความรักมาเพิ่มเติมกันสักนิดนึงค่ะ ค่อนข้างจะพูดยากกันสักนิดนึงอยู่นะคะ มีมุมดีๆเบิกบานในหัวใจอยู่นะคะ ความรักยังคงมีอยู่ค่ะ สามารถพึ่งพาอาศัยกับคนรักได้เป็นอย่างดี ช่วยเหลือกันได้เป็นอย่างดีอยู่นะคะ แต่จุดที่มีปัญหากันก็มีเช่นกันค่ะ ชาวกรกฎโดนข่มโดนควบคุมจากอีกฝ่ายอยู่นะคะ ก็ขอให้อดทนอดกลั้นประคับประคองไปให้ได้ในช่วงจังหวะนี้นะคะ ความรักชาวกรกฎไม่ค่อยจะดีมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ มีความระหองระแหงกันมาเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ แต่ไม่มากเท่าไหร่นะคะ พอได้และไปต่อกันได้ดีอยู่ค่ะ ดีอยู่นะคะ พยายามอย่าไปใส่ใจมากมายนะคะ อย่าไปเน้นนะคะ ความรักมากนัก ไปเน้นที่หน้าที่การงานของคุณให้ดีมากกว่าค่ะ ทุกอย่างจะดีขึ้นเองนะคะ มาต่อกันที่คนโสดกันค่ะ ส่วนด้านของคนโสดค่ะ ช่วงปลายปลายเดือนจะมีคนแนะนำมาให้เจอ หรือเดินเข้ามาในชีวิตของคุณแน่นอนนะคะ อาจจะเข้ามาแล้วลองเอาไปสังเกตดูนะคะ แวบๆไปแวบๆมาสนใจเขาหน่อยนะคะ มาต่อกันที่สุขภาพกันค่ะ ส่วนเรื่องของสุขภาพดูเหนื่อยๆล้าๆอยู่นะคะ ทั้งเหนื่อยกับสุขภาพเรื้อรังมานาน ถึงเป็นไม่มากแต่ก็ไม่หายสักทีนะคะ พวกกระดูกกระเพาะระบบย่อยอาหารในร่างกาย ต้องดูแลเอาใจใส่กันสักนิดนึงนะคะ จะได้หายกันสักทีค่ะ ช่วงวันที่ หนึ่งถึงห้า มิถุนายนเป็นช่วงที่ไม่ค่อยดีค่ะ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายนั่นแหละค่ะ ให้ระมัดระวังให้มากๆนะคะ มาสรุปประเด็นกันค่ะ ชาวกรกฎคะเดือนมิถุนายนงานเงินยังดีอยู่ค่ะ โดยรวมแล้วดีมากๆเลยนะคะ โล่งโปร่งสบายกว่าเดือนที่ผ่านๆมาแน่นอนค่ะ แต่ความรักคนมีคู่ครองสามีภรรยา ระวังมีปากเสียงกันสักนิดนึงนะคะ ถ้าไม่ถือสาหาความไรกันมากนัก ก็เป็นการดีค่ะ และผ่านไปได้แน่นอนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีกรกฎที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้ากันนะคะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขค่ะ สมปรารถนาทุกประการนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ โควิดไม่ได้หายไปไหนนะคะ ถ้ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ เวลาจะออกไปข้างนอกก็ปิดแมสด้วยค่ะ รับประทานอาหารก็ล้างไม้ล้างมือให้สะอาดกันด้วยนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ และเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ